สวัสดีครับ วันนี้น้องใบฝนดีใจมากครับผม จะเข้าพาท่านผู้ชมมาดูอะไรนะครับ น้องใบฝนดูอะไรนะ
ไข่ของเป็ดค่ะ
อ่าน้องใบฝนดีใจมากครับอุตส่าห์เลี้ยงมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ไหนคะ น้องใบฝนดีใจมากตอนนี้มาแล้วหนึ่งลูกนะครับ ผมไข่ของบาบารี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟักเป็นตัวแล้ว เดี๋ยวน้องใบฝนก็จะพาท่านผู้ชมมาดูเจ้าตัวเล็กนะครับผม ต่อไปนะ โอเคนะครับ
วันนี้เราจะพามาดูไข่เป็ดบาบารี่นะคะ ออกติดฟองแล้วค่ะ เราจะพาไปดูกันนะคะ ไข่เป็ด
ไหนไข่เป็ดของน้องใบฝนนะเป็ดน้องใบฝนชื่ออะไรคะเป็ดน้องใบฝนชื่ออะไร
กียูกับโมจิค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ตัวผู้ชื่อกียูตัวเมียชื่อโมจิค่ะ
อ๋อโมจิไข่กี่ลูกแล้วคะ
ไข่เจ็ดลูกแล้วค่ะ
อันไหนดูสิคะ ไหนดูสิคะโอ้นี่ในที่สุดบาบารี่ก็ออกไข่แล้ว น้องใบฝนดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
เจ็ดลูกแล้วครับ นี่นะครับ โอเค <laughs> น้องใบฝนเล่นกับตัวไหนคะ ตัวเมียชื่ออะไรนะคะ
ตัวเมียชื่อโมจิ
อาโมจิโอเค <laughs> อ่า <laughs> นี่นะครับ ไข่เป็ดบาบารี่ของน้องใบฝน ออกมาเจ็ดลูกแล้ว เดี๋ยวน้องใบฝนจะรอไข่เป็ดที่จะฟักเป็นตัวนะครับ น้องใบฝนกำลังรอเลี้ยงลูกเป็ดบาบารี่อยู่นะครับ
ไข่เป็ดบาบารี่นะคะ ตอนนี้เป็ดบาบารี่ของเราก็ไข่ได้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสอง ฟองแล้วค่ะ ตอนนี้แม่เขาก็กกทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะเอาขนเขามาทำรองให้ความอบอุ่นกับไข่ของบาบารี่นะคะ ทำความอบอุ่นให้กับไข่ของเขานะคะ มาเฝ้ารอดูต่อไปนะคะ ว่ากี่วัน ถึง เจ้าลูกเป็ดน้อยจะโผล่ออกมาจากไข่นะคะ แล้วจะพามาดูกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ตัวเมีย ที่ไข่เก่งของเราคือตัวนี้ค่ะ สิบสองฟองแล้ว เก่งมากเลยค่ะ อันนี้ตัวผู้ผู้ให้กำลังใจ เฝ้าตัวเมียอย่างดีเลย รักกันมากคู่นี้ บาบารี่ของไปผลเขา
วันนี้มีของดีให้น้องปลายฝนได้ดูแล้วครับ วันนี้วันนี้ป๊าป๊ามาให้อาหารเป็ดตอนเช้านะครับ ก็เลยไปเรียกน้องปลายฝนมานะน้องปลายฝนจะได้ดีใจได้ได้เจอแล้วครับ อะไรเอ่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
น่ารักจังเลย
ไหนดูสิคะ วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ ว้าว
ลูกเป็ดบาบารี่ออกแล
อะไรคะ
ลูกเป้็ด
ว
ออกมาแล้ว ออกมาทักทายน้องไปฝนแล้ว
หนูชอบตัวนี้
ชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
ร้องแล้วจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
อุ้ยร้องเสียงจิ๊บจิ๊บแล้ว
สงสัยแม่มันจะไม่สนใจไปกินน้ำเลย
อืม
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะตั้งชื่ออะไรคะ
ชื่อว่า โมโม
ชื่อโมโม อ๋อ <laughs>
ลูกเป็ดบาบารี่สองตัวแรกของน้องปลายฝนออกแล้วครับ นี่นะครับ น้องปลายฝนรอคอยมาเป็นเดือนๆเลยนั่นน่ะดูแม่มันดูแม่มันดูเห็นไหมนะ
ไหน
แม่มองดูใหญ่เลย
แม่เขาห่วงลูกเขาอ่ะ เก่งมากค่ะคุณบาบารี่ เก่งมากลูก ขนเหลืองอ่อนๆนี่แปลว่า ออกมาก่อนใช่ไหมคะป๊า
ใช่ออกมาก่อน
อันนั้นน้องเขาลูกไปฝน เนี่ยเพิ่งออกมาลูกขนยังไม่ค่อยเยอะ ว้า
<laughs>
ว น้องเกาะพี่ น่ารัก
แม่คะ ทำทำไม เป็ดถึงว่าทำไมมันต้องสีเหลืองเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวป้าจับให้เดี๋ยวป้าจับให้ลูก
ทำไมต้องสีเหลืองคะป๊าลูกถาม
ขนอ่อนจ้ะขนอ่อนของเป็ดกับไก่มันจะเป็นสีเหลืองลูก นี่นะคะ นี่นะคะโอ้ก็อยากซุกกันอยากซุกกัน
อ๋อ
อยากซุกอยากซุก
พี่เขาอยากซบกับน้อง น้องอยากซบกับพี่
<laughs>
โอ้ น่ารักมากๆเลย
อ่ะน้องไปฝนจับน้องไปฝนจับ
แบมือลูก
เอาแบมือแบมือแบมือเดี๋ยวเดี๋ยวตกอ่ะถอย
อย่าให้เขาตกนะสองมือสิลูก
ถอยเดี๋ยวป้า
สองมือสิลูก
ให้มา อ่ะสองมือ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 
น้องต้องแบมือสองมือคู่กันเร็ว เดี๋ยวแม่เขาแม่เขาห่วง
มาแล้วแม่มาแล้วอ่ะสองมือ
แบสองมือสิคะลูก อ่า แล้วเขาจะไม่ตก อ่า น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
น่ารักมากเปล่า
น่ารักมากเลยค่ะ
อ่าตั้งตั้งเลยตั้งให้เขาเดินตั้งให้เขาเดินเพราะว่าเขาออกมาไม่ได้หรอก
ไหนเขาเดินไหมลูกเขาเดินไหมลองดูดิ อ๋อยังกลัวอยู่
ปล่อยลงมาปล่อยลงมาแล้วปล่อยตรงนี้ตรงนี้ ธรรมชาติของเป็ดลูก
ร้องร้องร้อง ร้องหาแม่ <laughs> น่ารักจัง หนูก็ใส่มือดิเขามาหาแล้วใส่มือเร็วเดี๋ยวมดกัด
ได้ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวมดกัดนะ
ไปหาคุณแม่ก่อนไหม คุณแม่ห่วงแล้ว เช้านี้แม่น้องไปฝนพามาดูเป็ดกันต่อนะคะ ลูกเป็ดที่วันนั้นน้องไปฝนกับป๊าป๊าพามาดู ออกมาสองตัว สองวันผ่านไปค่ะ ออกมาเพิ่มแล้ว ตอนนี้ทั้งหมดหกตัวแล้วค่ะ คุณแม่บาบารี่มีลูกน้อยหกตัวแล้ว วันแรกก็จะอยู่กับแม่ พอมาวันนี้เริ่มจะ ออกวิ่งออกเดินกันแล้วนะคะ ทั้งหมดหกตัว คราวนี้น้องปลายฝนก็จะมีลูกเป็ดเลี้ยงแล้วนะคะ อีกหน่อยก็คงจะมาเฝ้าลูกเป็ดของเขาทุกวันนะคะ คุณแม่ก็เริ่มห่วงๆนะคะ ถ้าเข้าใกล้เขาก็จะหันมาทำท่า จะทำท่าจิก ค่ะ ต่อไปก็ถ้าเขาเริ่มโตยังไงก็จะถ่ายคลิป เอ่อ ความคืบหน้ามาให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ยังจะกลัวๆนิดนึงคุณแม่ทำท่าจะจิกแอบแล้วค่ะ ค่ะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากช่องผักปลอดสารพิษบ้านน้องปลายฝนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ